อยากถามคำถาม อีกคำถามนี้คำถามหนึ่งครับที่ดี
ครับ
จะเกี่ยวกับวิสาขาสูตรครับนี่กำลังหาอยู่มันไม่เจอเลยครับ
วิสาขาสูตร
คือถ้าเกิดจะถามเป็น ยิงเข้าไปในเนื้อหาเลยโดยที่ไม่ต้องเอาพระสูตรขึ้นมาอ่านมันก็จะมีในลักษณะเหมือนกับ กล่าวถึง มีรักร้อย
อือฮึ
ก็มีทุกข์ร้อยไล่ลงมาจนไม่มี
เคยได้ยิน
จนไม่มีสิ่งที่รักผู้นั้น
อือฮึ
ก็ไม่มีทุกข์ อันเนี้ยครับ
ครับ
มีรักไปถึงร้อยเนี่ย
อือฮึ
แล้วมีทุกข์ร้อยเนี่ยอันเนี้ย เป็นอุปมาของพระพุทธเจ้าหรือว่า มันสามารถจะมีไปเป็นร้อยได้จริงๆครับ
มีครับมีเกินร้อยอีก
โอ้โห
เกินร้อยอีกคนนึงอ่ะ อ่ะเรารักของในบ้านไหมของในบ้านเราเกินร้อยร้อยอย่างไหมร้อยชิ้นไหม ลองมันหายไปสักชิ้นหนึ่งอ่ะ
แสดงว่าไม่ใช่อุปมา
สมมุติเอาง่ายๆเอาง่ายๆไม่ต้องหายอ่ะสมมุติมันเป็นอะไรแล้วเราเลี้ยงแมวไว้ที่บ้านแล้วแมวเข้าไปเล่นพังเนี่ย สมมติเป็นแก้วอนุว่าแก้วตั้งอยู่บนหลังตู้เย็นน่ะอ่ะแก้วอะไรแก้วทีมฟุตบอลที่เรารักเงี้ยนะสมมติ โอ้รักมากมีลายเซ็นของ นักฟุตบอลระดับโลกที่เรารักด้วยโอ้โห แล้วแมวอ่ะไปเล่นแล้วก็ตกแตก ทุกข์ไหม แล้วทีแก้วแก้วบ้านคนอื่นแตกทำไมเฉยอ่ะแก้วเราทำไมทุกข์อ่ะ แล้วเรื่องปริมาณไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ของในบ้านเรามันมีเยอะ ของที่รักนี่เฉพาะรูปนะ อืมคำว่าสุขเนี่ยเรารักสุขไหม ความสุขที่เป็นนามเนี่ยเรารักไหม
รักค่ะ
อืมรัก ความสุขที่เป็นนามเราก็รัก เพราะนั้นถามว่ามันมีเรื่องให้รักเนี่ยอะไรก็ตามที่เรามีความยินดีพอใจในสิ่งนั้นน่ะนั่นแหละ ก็เหมือนความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละก็เหมือนเรารักสิ่งนั้นนั่นแหละ เป็นความยินดีพอใจ แล้วก็เมื่อสิ่งนั้นน่ะ สภาพธรรมที่เป็นดั้งเดิมของมันอยู่แล้วมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อยู่แล้วอะมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาวันหนึ่งมันก็เดินไปสู่ความแตกสลาย เพราะนั้นเมื่อถึงตรงนั้นขึ้นมาแล้วเรายังรักมันอยู่เนี่ยเราก็ต้องทุกข์ไปกับการที่มันแปรปรวนการที่มันแตกสลายไปก็เหมือนกับนางวิสาขาที่ใครนะหลานใช่ไหมหลานเสียใช่ไหมหลานเสียพูดได้นะหลานเสีย
ครับ
นางก็ร้องห่มร้องไห้มาหาพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยพระเจ้าก็ตรัสพระสูตรนี้ให้ฟัง เพราะฉะนั้นนั่นแหละก็คือ เรารักสิ่งไหนอ่ะ วันหนึ่งเราก็ต้องเสียใจเพราะสิ่งนั้นน่ะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่มันจะยั่งยืนอยู่คงทนได้เพราะสภาพสังขตะมันเป็นทุกข์ มันไม่มีอะไรที่ทนสภาพเดิมอยู่ได้มันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาถ้าเรากำหนดรู้ทุยสัจได้เราจะรู้เลยว่าเราจะไปยินดีพอใจในอะไรไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างมันเป็นตัวที่พาเราไปสู่ทุกขเวทนาหมดเลยเพราะเหตุที่มันเป็นทุกข์ เราจะเข้าใจแบบนั้นเลย เขาเรียกว่าทุกข์เพราะทุกข์อ่ะ นะ อยู่ในทุกขตาสามอ่ะ ทุกขทุกขตานั่นนะ เราเกิดทุกขเวทนาก็เพราะทุกขังอ่ะ เพราะสภาพที่มันต้องแปรเปลี่ยนเราไปยินดีพอใจในสิ่งเนี้ย สิ่งนั้นมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ พอมันแปรปรวนไปเราก็ทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับเรา เนี่ยรักร้อยก็ทุกข์ร้อย อ่ะรักเกินร้อยก็ทุกข์เกินร้อยอะไรเงี้ยอ่ะ รักเกินร้อยเคยได้ยินไหมรักเกินร้อยก็มี
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าได้คำตอบแล้วว่าไม่ได้เป็นเพียงอุปมาแต่ มัน สามารถ มีรักไปได้อย่างมหาศาลเลยเกินร้อยด้วยซ้ำ <laughs> ในความเป็นจริง ถ้าคนจะมีไปสิ่งที่รัก อย่างมากมาย